พี่น้องจ๋าวิธีการเฮ็ดไข่ดาวน้ำค่ะทำแบบนี้นะคะ เราใส่ไข่ดาวไข่ลงไปในน้ำเลยนะคะ น้ำร้อนๆเดือดๆใส่เข้าไปนะคะ ใส่ไข่ตอกไข่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาไว้นะคะ ปิดฝาแบบนี้น่าจะประมาณหนึ่งนาทีได้นะคะ เราก็นับหนึ่งถึงหกสิบนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบลองเช็คดู อ่าอ่าละค่ะใกล้แล้วนะคะ นะคะ ประมาณอ่า สามเก้าสี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สี่สิบห้าสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดนับไปค่ะ สี่สิบเก้าห้าสิบห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสิบสี่ห้าสิบห้า นะคะ นับไปค่ะห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้า หกสิบค่ะทุกคนปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วเราก็ตักนะคะ ไม่ต้องกลับไข่ดาวนะคะ ไข่จะสุกโดยอัตโนมัติและไม่ติดก้นหม้อด้วยก้นกระทะด้วยนะคะ ทุกคนไข่สวยบอ อันนี้ค่ะ แล้วก็ใส่กับข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็น อาหารเช้าของพ่อบ้านค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ